เรื่องพุทธเนรมิต เราเป็นผู้ครอบงำธรรมได้ทั้งหมด รู้ธรรมทุกอย่าง ไม่ติดอยู่ในธรรมทั้งปวง ละธรรมอันเป็นไปในภูมิสามได้ทุกอย่าง พ้นแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา รู้เองแล้ว จะพึงอ้างใครเล่าว่าเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ นี้เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงประกาศความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว เป็นบุคคลแรกที่ทำลายอวิชชาได้ ภายหลังที่พระบรมศาสดาได้ใช้พระญาณตรวจดูในสากลโลก ทรงมีพระดำริว่าในจักรวาลนี้ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถถามตอบปัญหากับเราได้ พระพุทธเจ้าเช่นกับเราเท่านั้นจึงจะทำเช่นนั้นได้ แต่ถ้าเราพึงถามเองและก็ตอบเอง เทวดาเหล่านี้ก็จะไม่อาจแทงตลอดได้ ดังนั้นเราจะเนรมิตพระพุทธเนรมิตขึ้นมา เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ผู้มีบุญที่มาประชุมรวมกันในวันนี้ และเพื่อเทวดาทั้งหลายจะได้เห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมที่เราปรารถนาจะให้บรรลุ เมื่อทรงดำริเช่นนั้นแล้ว ทรงเข้าโลกุตรญาณที่มีอภิญญาเป็นบาท ทรงอธิษฐานให้พระพุทธเนรมิตปรากฏขึ้น เหตุอัศจรรย์ได้บังเกิดขึ้น เหล่าเทวาในที่ประชุมได้มองเห็นแสงสว่างมาแต่ไกล เทวดาแต่ละองค์ก็คิดกันไปต่างๆนานาว่า วันนี้แปลก ทำไมพวกเราเห็นพระจันทร์ขึ้นถึงสองดวง บางพวกก็พูดว่า ไม่ใช่พระจันทร์ แต่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นต่างหาก เมื่อพุทธเนรมิตเสด็จเข้ามาใกล้ แสงสว่างก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ต่างพากันพูดว่า ไม่ใช่พระอาทิตย์ แต่เป็นวิมานของเทวดา เมื่อยิ่งใกล้เข้ามา ก็พูดกันอีกว่า ไม่ใช่วิมานเทวดา แต่เป็นเทพบุตร เมื่อยิ่งใกล้เข้ามาอีก ก็พูดว่า ไม่ใช่เทพบุตร แต่เป็นมหาพรหม ครั้นยิ่งใกล้เข้ามาอีก จนเห็นได้ชัด ก็พากันแปลกใจมาก เสียงโกลาหลกึกก้องทั่วจักรวาลก็เกิดขึ้น เพราะไม่ใช่มหาพรหม แต่เป็นพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง ต่างคิดว่า นับเป็นลาภของพวกเราทั้งหลายแท้ๆ ที่ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน ณ สถานที่แห่งนี้ พวกเทวดาที่ยังเป็นปุถุชน ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม ต่างพากันคิดว่า พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่ประชุมเทวดาก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว สองพระองค์จะใหญ่ขนาดไหน ส่วนเหล่าเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้า พากันคิดว่า ในโลกธาตุเดียวไม่มีพระพุทธเจ้าสองพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเนรมิตพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งที่เหมือนกับพระองค์ทุกประการขึ้นมาเป็นแน่ ขณะที่หมู่เทพกำลังแลดูพระพุทธเนรมิตอยู่นั้น พระพุทธเนรมิตก็เสด็จมาถึง และประทับนั่งบนพระที่นั่งที่เนรมิตไว้ ทรงประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ และพระรัศมีทั้งหกซ่านออกจากพระสรีระเหมือนกันทุกประการ พระรัศมีจากพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทบพระวรกายของพระพุทธเนรมิต พระรัศมีจากพระพุทธเนรมิตก็กระทบพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า รัศมีเหล่านั้นพุ่งจากพระสรีระของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ ไปจรดชั้นอกนิฏฐพรหมแล้วกลับลงมากระทบศีรษะของเหล่าทวยเทพ ไปจรดขอบปากจักรวาล ห้องจักรวาลทั้งสิ้นมีแสงสว่างไสวโชติช่วง เหมือนดังเรือนพระเจดีย์ที่มีไม้จันทันโค้ง อันถูกแผ่นเงินรึงรัดไว้อย่างสวยงาม เทวดาในหมื่นจักรวาลรวมเป็นกลุ่มในจักรวาลเดียว เข้าไปตั้งอยู่ในระหว่างห้องแห่งรัศมีของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ เมื่อพระพุทธเนรมิตกำลังประทับนั่งอยู่นั้น ได้เสด็จชมเชยการละกิเลสที่โพธิบัลลังก์ของพระทศพล จากนั้นพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเนรมิตได้ตรัสถามและแก้ปัญหากันและกัน เทวดาทั้งหลายต่างมีดวงตาเห็นธรรม ในขณะที่พระพุทธเนรมิตกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมนั้น เหล่าเทวดาทั้งปวงพากันตั้งอกตั้งใจฟังอย่างดี ทันทีที่สิ้นสุดการแสดงธรรม เหล่าเทวดามากมายต่างได้บรรลุธรรมกันไปตามลำดับ เสียงสาธุการในครั้งนั้นดังกลบไปทั่วจักรวาล นี้เป็นการประชุมเทวดาครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยพุทธกาล อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันกับเหตุการณ์นี้ มีเรื่องเล่าว่า หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ได้มีการสาธยายเผยแผ่พระไตรปิฎกกันแบบปากต่อปาก มีอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดโกติบรรพต ในวัดนั้นมีพระภิกษุหลายรูปที่ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม มีเทพธิดาองค์หนึ่งอยู่ที่ต้นกากะทิงใกล้ประตูถ้ำกากะทิง ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งได้ท่องเนื้อความแห่งมหาสมัยสูตรภายในถ้ำ เทพธิดาได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบพระสูตร ได้ให้สาธุการด้วยเสียงอันดังกังวานไพเราะ ภิกษุหนุ่มที่เข้าไปในถ้ำองค์เดียวก็ตกใจ จึงถามว่า นั่นเสียงใคร เทพธิดาตอบกลับมาว่า ดิฉันเป็นเทพธิดา ภิกษุหนุ่มถามอีกว่า ทำไมท่านจึงได้สาธุการล่ะ เทพธิดาตอบว่า ครั้งหนึ่ง ดิฉันได้ฟังพระสูตรนี้ในวันที่พระทศพลประทับนั่งแสดงที่ป่าใหญ่ วันนี้ได้ฟังอีกครั้ง เกิดความปลื้มปิติ พระคุณเจ้าทรงจำได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ทำให้อักษรแม้แต่ตัวเดียวคลาดเคลื่อนจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้เลย ภิกษุหนุ่มถามว่า เมื่อพระทศพลกำลังแสดงอยู่ ท่านได้ฟังหรือ เทพธิดาตอบว่า ได้มาร่วมฟังด้วย พระภิกษุนั้นสงสัย จึงถามว่า เขาว่าเทวดาเข้าประชุมกันมากมาย แล้วท่านฟังอยู่ที่ไหน เทพธิดาได้เล่าว่า ดิฉันเป็นเทวดาในป่าใหญ่ มีเทวดาชั้นผู้ใหญ่มากันมากมาย ในชมพูทวีป ไม่มีที่ว่างสำหรับดิฉันเลย ดิฉันจึงต้องถอยร่นไปจนถึงตามพปัณณิทวีป ยืนอยู่ริมฝั่งที่ท่าชัมพูโกละ ถึงกระนั้นก็ตาม เมื่อเทวดาชั้นผู้ใหญ่พากันมาอีก ดิฉันต้องถอยร่นมาโดยลำดับ ได้แช่อยู่ในน้ำลึกถึงคอ ที่หลังหมู่บ้านใหญ่ในโรหณนคร ดิฉันได้ยืนฟังอยู่ในน้ำนั่นแหละ พระภิกษุถามว่า ท่านยืนไกลขนาดนั้น จะเห็นพระศาสดาหรือ นางตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันเข้าใจว่าพระศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ที่ป่าใหญ่ และทรงแลดูดิฉันเสมอๆ ภิกษุหนุ่มถามต่อว่า ในวันนั้นมีเทวดาแสนโกฏิสำเร็จพระอรหันต์ แล้วท่านล่ะ ตอนนั้นสำเร็จพระอรหันต์หรือยัง ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ แล้วท่านสำเร็จอนาคามิผลกระมัง ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นท่านคงสำเร็จสกทาคามิผลกระมัง นางยังคงตอบว่า ไม่ค่ะ ภิกษุรูปนั้นพูดขึ้นอีกว่า พวกเทวดาที่สำเร็จมรรคสามนี้นับไม่ได้ ท่านเห็นจะเป็นพระโสดาบันกระมัง ในวันนั้นเทพธิดาสำเร็จโสดาปัตติผล แต่นางก็ยังรู้สึกอายที่จะตอบ จากนั้นภิกษุหนุ่มได้พูดขึ้นอีกว่า ท่านช่วยแสดงกายให้อาตมาเห็นได้ไหม เทพธิดาตอบว่า จะแสดงทั้งหมดไม่ได้ ดิฉันจะแสดงแค่ข้อนิ้วมือเท่านั้น จากนั้นนางได้สอดนิ้วมือเข้ามาในถ้ำทางรูกุญแจ นิ้วมือนั้นมีรัศมีสว่างไสว เหมือนเวลาพระจันทร์พระอาทิตย์ขึ้นเป็นพันๆดวง ก่อนจากไปเทพธิดากล่าวว่า ท่านเจ้าคะ ท่านมาถูกทางแล้ว จงอย่าประมาทนะเจ้าคะ นางไหว้ภิกษุหนุ่มแล้วก็กลับไปยังวิมานของตน นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่าเทวดา ที่มีเทวดาบรรลุธรรมกันเป็นจำนวนมาก เราจะเห็นว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นกายทิพย์ กายพรหม ทุกๆท่านต่างปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุด คือการบรรลุธรรม กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป เพราะการบรรลุธรรมเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆชีวิต การที่เราเกิดมาเป็นพุทธสาวก นับเป็นความโชคดีของเรา ควรที่เราจะภาคภูมิใจ ให้ตั้งใจมั่นที่จะปฏิบัติธรรมตามพุทธโอวาท เมื่อเราทำได้อย่างนี้ ชีวิตเราย่อมจะสมความปรารถนาทุกๆคน